ดูเจ้าเต่าหลังตุง มากินอาหารที่น้าเล็ก เอามาเลี้ยงโอ้โหมีสองตัวด้วยเฮ้ยนี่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 มีสองตัวด้วย โอ้โหตัวใหญ่พอๆกันเลย เฮ้ย นี่นี่นี่ตัวใหญ่มากๆสองตัว ตัวนั้นหลังรู้สึกจะมีลายนะ แต่ดูตัวนี้ เดี๋ยวนะ มาดูโอ้โหในหลังมน เกลี้ยงเกลาเลย นะ เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ๆสองตัวมาหากินด้วยกันนะเอ๊ะ เขินละเขินละ ไปละ อุ้ย อะไรนะอะไรปุดปุดอะไรปุดปุดมันคืออะไร นู่นนะ น้ำปุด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 อย่างนั้น ตัวอะไรเอ่ยโผล่มาสิ โผล่มา คืออะไร นู่นนะ ปุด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 ไปนู่น ไม่ยอมโผล่มาเลย ดูซิว่า จะโผล่มาหรือเปล่า นะ ส่วนเจ้าเต่าตัวนี้ก็ หากินกันไปนะเนี่ย เพลินๆอยู่ตรงนี้เนี่ย ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ตรงนี้แหละ แอบมาโผล่ตรงนี้ น่ารักนะน่ารักดี เนี่ยอยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ เพลินๆนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ แฮปปี้นะเจ้าเต่า